สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พามาเบิ่งสะดุ้งกับบ้านทุ่งใหญ่ครับ แม่นกยกอยู่คันหนึ่งครับ ผู้หนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกัน <laughs> สิมีปลาวะ <laughs> ยามแลงก็มายกอยู่แม่นบ่ครับ ช่วงจักโมงครับที่มายามแลงนี่ แวะเข้ามาเบิ่ง มาแต่โดนไหมครับเนี่ย มา 3 โมง เป็นน้ำนิ่งแล้วครับ นี่ครับ เป็นหนองบ้านทุ่งใหญ่นะครับเนาะ คลิปนี้ชมบรรยากาศไปก่อน <laughs> อาจสิช่วงแลงว่าซั่นแม่นบ่ แม่นก็อยู่บ้านนี่แม่นบ่ครับ เนี่ย คนพื้นที่นะครับ <laughs> ตึกท่าฝนว่าซั่นว่าเลยปลากาสามสี่ตัวครับ ได้ครับ ปลาตะเพียน เพียนครับ ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ เอาเห็นปลาอยู่เนาะ คลิปนี้ผมก็ได้ <laughs> เห็นปลาตัวหนึ่งครับ ไปถ่ายเที่ยกันมีแต่ปลาขาวหน่อยละ เจ้าได้ก็ได้ <laughs> รอลุ้นเบิ่งอีกจักหน่อย เพื่อได้อีก <laughs> น้ำอยู่นี่มันบ่มีหนองผ่านเนาะ แม่นบ่ มันบ่มีหนองไหลผ่านไปนำหนองเนาะ มันเป็นบ่อปิดแม่นบ่ เออ เออ บรรยากาศมื้อก็แดดอ่อนๆ ครับ ฟ้าครึ้มๆ นะครับเนาะนี่ พาเลาะเบิ่งครับ ทางบ้านทุ่งใหญ่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงนะครับ เป็นหมู่เป็นหมู่นก นี่ก็ชมบรรยากาศนำครับ มีเรือครับเข้ามา เรือหาปลาครับ อ๋อ มันจะสิดปลาครับ นี่ วันนี้ 2 โล
ผู้ใดมาอันซอดนั่นน่ะ
นี่ไปซิดมาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
บ่ กำลังจะไป
โอ้ กำลังจะไป ไปซิดทางพี้บ่
ค่ะ
โอ้ ขี่เรือมาจอดไว้นี่ โอ้ ขี่เรือซิด อ๋อ <laughs> นี่ครับเพิ่น นั่นครับ มันขี่เรือซิดนะครับเนาะ นั่นน่ะ ลอดใต้สะพานเนาะครับ ขี่เรือซิดเบ็ดผู้เดียวนะครับ แล้วว่าใน 2 โลซั่นว่า <laughs> ขี่เรือซิดอยู่กลางหนองเลยนะครับเนาะ ไปแล้วครับ ลอดใต้สะพานไปแล้วเรือ เรือเพิ่นน่ะ ขี่เรือไปสิดปลาอยู่กลางหนองนะครับเนาะ เลยพายข้ามสะพานมาพี้ครับ ไปแล้ว เอานี่ทางเพิ่นมาครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสะดุ้งต่อจักหน่อยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องวิถีชุมชนเลยนะครับนะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ อาจจะมาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งเทื่อสุดท้ายแล้วก็ <laughs> เนี่ย เรายกเทื่อสุดท้ายกันครับ เปลี่ยนทางใหม่ <laughs> ครับ ช่วงนี้มันช่วง 5 โมงกว่านะครับ ปลามันสิบ่ทันมานะครับ ปลามายามแลงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ